วัดติ
เออ
มันไปทำวัดติแล้วติ
แม่น มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วออกพรรษา
แม่น
อันมื้ออื่นเพิ่นตักบาตรเทโวติ
แม่น
เอ้า บ้านอื่นลังสิ กูก็เห็นเพิ่นลงคลิปแล้วติว่า
ลางบ้านเพิ่นก็ตักมื้อนี้ล่ะ บ้านเฮา
เบิ่งบ้านไผเบิ่งบ้านมันเนาะ
เออ นี่คล้องไผคล้องมัน
ซั่นเดี๋ยวมึงซื้อ มึงกลับมา มึงซื้อขนม ซื้อนม ซื้อหยังมาให้นำเด้อ
แต่งไปใส่บาตรเทโวติ
เออ อันใดเฮ็ดคือซุปีล่ะ
แม่กระปัก คันแม่นเด็กน้อยนักเรียนมื้อนี้สิสอบไล่เด้อน่ะ <laughs> สิจบหลักสูตร
เออ สิจบมื้ออื่นนี่
พี่น้อง โซกันเรื่องตักบาตรเทโวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อย อีแม่ว่าข่อยบ่ได้ไปสอบไล่ที่ละตี ยายละตีแล้วไปอันจับอันไปทำวัดนำเพิ่นสุศีล สุศีล อีแม่ว่าอีหยือบ่ไปจักเทื่อ ข่อยบ่ได้ไปดอกพี่น้อง ข่อยยากนั่นยากนี่
ผู้ชายเพิ่นมีมอบรางวัลนำเด้
เด้
พระครูรางวัล
อันนั้นเพิ่นเข้าศีลเพิ่น แม่ออก
แม่ส้น แม่ส้น แม่ส้นนี่เราไป
ได้คือกันล่ะ จักอยู่ไสไป
แม่เจ้าไปจำ แม่เจ้าไปจำจักปี เฮ้ย เจ้าไปจำศีลทั้งเบิด 30 กว่าปีเนาะละตีเนาะ
ลืม
เออ จนลืม แล้วไปทุกปี ทุกปีจ้ะพี่น้อง
บ้านอื่น
จนไปบ่ได้ล่ะ
ไปจนไปบ่ได้จ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นเข้ามาในไลฟ์สด เพิ่นก็ถามว่า อันมีผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาเม้นตุข่อยในไลฟ์สดแล้วว่า อันคนแก่สมัยนี้ คนแก่สมัยนี้แปลกนะ ตื่นเช้ามา มาไลฟ์สด ไม่แทนที่จะไปวัดไปวา ว่าซั่นว่าแม่ ข้อยก็เลยบอกว่า
รุ่นนี้บ่ไปแล้ว
รุ่นนี้บ่ไปแล้ว
วัดใดก็บ่มี
ไปลำบากลำบนบ่ไปแล้ว
ไปหาวัดใดก็บ่มี
บ่มี บ่มี
เออ ทำบุญเฮาก็ต้องทำ
นี่ นี่รุ่น
รู้โตเฮา
ซ้ำนี่ ซ้ำข่อย ซ้ำยัง
แม่น ต้องรู้โตเฮาว่าเฮาไหวบ่ไหว
50
แม่น ถ้าไปเฮาไปลำบากคนข้างกายข้างหยังก็บ่ต้องไปแล้ว
70 เพิ่นก็บ่ไปแล้ว ผู้เพิ่นไป
แม่น แม่น ห้องน้ำก็บ่ได้อยู่ใกล้ๆ ห้องน้ำก็ต้องย่างลงไปไกลๆ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่า
40 กว่า 50 60
ถ้าไปแล้วลำบากเจ้าของก็บ่ต้องไปเลย เพราะว่าบ่ได้บุญ
คันเฒ่าซ้ำนี่แล้วไปทรมานเจ้าของ
บ่ต้องไปเลย แม่น คือว่าไปทรมาน
50 ถอย
แม่นหั่นล่ะ ไปก็ไปซ้ำตุข่อยนี่ล่ะ ไปได้ไปหยัง
ก็ไล่ตัว เพื่อสมองอะ มันสมองปลอด
แม่น หมอก็ว่าพาเราเล่นเด้พี่น้อง หมอเพิ่นก็บอกว่าพาเราเล่นเลย เบิ่งแต่ละความจำ สายตาเราก็ดี หูเราก็ดี แล้วอายุ 90
ไปนั่งซึมเศร้า
หมอก็บอกแล้วว่าให้ว่า บ่ให้ซึมเศร้า บ่ให้นี่
ก็ไปเยี่ยวยาก ไปขี้ก็ไปขี้ยาก
เออ เอาละแม่ เจ้าจำศีลมาตั้งว่า 30 31 ปี
บ่ไป
แม่น
เอา
กับเฮาปฏิบัติ
ว่าแม่นเอา
บ่จำเป็น
แต่ว่าตุข่อยก็บ่ได้ไปซีเรียสบ่ได้หยังผู้ใด
ลำบาก
ไผสิค้านก็กอก็ก้อยไปเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เว้าสู่ฟังว่า แล้วไม่ไปวัดเหรอ อีหยังจังซี่ เราไปจนว่าเราอยู่โตแล้ว
ความสุขใส่โต
เราบ่ขาดจักศีลจักพระเลย
ไปรุ่นนี้ซ้ำไปเอาบาปตั้งเนี่ย
ซ้ำไปเฮ็ดบาป
เออ ซ้ำไปเฮ็ดบาป บัดนี้คันผู้จังเจ้าจังข่อยไปเห็นก็สิ โอ๊ย มันมาอีหยังเนาะ ยายนี่เฒ่าแล้วทรมานมาให้มันยากอีหยัง เพิ่นก็สิว่าจัง
นี่ล่ะจ้ะ เว้าสู่
ได้หลายปานนั้นติว่าติ
เออ
อันเว้าสู่ฟังว่า การไปทำบุญไปเข้าศีลก็บ่แม่นว่าสิอันก้มกอก้มก้อยไป ไปทรมานเจ้าของก็เป็นบาปเจ้าของจ้ะ ไปลำบากคนข้างเคียงหยังจังซี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็โซกันซื่อๆ ดอกจ้ะพี่น้อง โซกันเรื่องว่าอันตอนไลฟ์สดแล้วมีคนนั่นเขามาทักว่า ยายไม่ไปวัดเหรอ ตื่นขึ้นมานั่งไลฟ์สด ว่าซั่นว่า ก็เลยเว้าซื่อๆ อธิบายซื่อๆ เว้าเล่นเว้าหัวไปจ้ะพี่น้อง เว้าความจริงความหยังเนาะ ไปตามธรรมชาติตามอัธยาศัยเฮานี่ล่ะ เฮาต้องเฮ็ดโตให้สบายสบายจ้ะพี่น้อง บ่ต้องมาซีเรียส บ่ต้องมาหยัง ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ข้อยอัดคลิปไว้นะ อัดคลิปสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
ปริญญามื้อนี้ล่ะ
เออ ไป เอี้ยตีมก็ไปวัด
มึงอัน เอาอัน
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ดอกไม้เมื่อวาน